มีแต่ของเป็นสิริมงคลนะครับ ขนมกับปลุกเสกเรียบร้อย
พี่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวพี่ออกทั่วโลกแล้วพี่ อันนี้ขายประจำทุกปีเลย
ญาติโยมผ่านไปผ่านมาเป็นเมื่อยก็แวะพักเด้อแวะพักที่ ชมรมศิษย์วัดพระธาตุพนม
แสดงว่าหิวน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย ได้น้ำแก้วหนึ่งก็ชื่นใจแล้ว
พี่แดงพี่พอลี่ไม่มาเหรอ
ไหน
พี่พอลี่
นั่นไงข้างหลังนู่นไง เสื้อขาวๆอ่ะ
เมื่อกี้เห็นแต่ช่าง
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะออกมา
มามามาใครจะเอามา
คนขายมือสั่นแล้ว
นั่นนะดาซาโตนะ เอาน้ำ
ตามสบายลุงตามสบาย เกรงใจไม่เป็นไร ตามสบาย
พี่ดาไม่ดื่มไม่เอาน้ำหรอพี่ดา
ตามสบายไปค่ะไม่เป็นไร
ผ่านไปผ่านมานะครับอยากได้ฝ่ายผูกแขนพระธาตุพนมนะครับก็แวะมาเด้อ
ลุง ลุงเลี้ยงเหรอ
เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับนี่
พี่อนุวัฒน์เลี้ยงเหรอ
ยันพระธาตุพนมมีฝ่ายผูกแขนพระธาตุพนมมีเหรียญพระธาตุพนม
ได้ได้เอา เอาสองแก้ว
มีน้ำมนต์พระธาตุพนมให้นะครับเนาะท่านที่บริการน้อง
แอน ลุงลุงเอาอยู่สองแก้ว
นะครับตามสบายเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาในซุ้ม
ลุง ไม่ได้ยิน
ของชมรมศิษย์วัดพระธาตุพนมกันยางเมื่อย ก็มารับน้ำมนต์เด้อมารับน้ำมนต์เด้อคุณนาคุณป้าคุณอา
น้องแอน เอาอยู่สองแก้ว
อีกสองแก้วค่ะด้านหลังเด้อคนขาย
มาให้ หลวงพ่อเพิ่นผูกแขนให้นะครับหลวงพ่อวัดพระธาตุพนม
สองคนสองคน
มามายับไปหาหลวงพ่อน้ำไปเพิ่นผูกแขนให้ไปให้ผูกแขนให้เด้อ
อ้าว
อ่าตูมาจากบ้านไหนน้อเนาะ
ใครเนี่ย
โอ้ที่เฮานี่บ่
คนนี้ใครเนี่ย
เอาเอานี่มารับกันสิริมงคลนี่เอาอันนี้บริจาค
เพราะว่าเขาดีใจเนาะที่
พระธาตุพนมเด้อ
อุดหนุนน้ำนะเพราะว่า
เพิ่นผูกแขนให้น้ำก็ได้
มันไม่ได้ง่ายๆนะที่จะอุดน้ำ
บ้านน้องติ้วนครเฮานี่บ่ โอ
เพราะมันมีหลาย้เจ้ามากเลยนะ
นะครับบ้านดงติ้วบ้านทางบ้านนครพนมเฮานี่
เจ้านู้นแต่ทำไม
มาเอาฝ่ายผูกแขนเอาไปเพื่อลูกเพื่อหลานน้ำเด้อฝ่ายผูกแขนนะ
ฮะเจ้านู้นไม่มีแข็ง
เอาน้ำมนต์ ขนมกล่องอยู่ในนี่นะครับเนาะ
เจ้านู้นไม่มีแข็งเจ้านี้มีแข็ง
เป็นศิษย์วัดพระธาตุพนมนะครับมาบริการพี่บริการน้อง
ลุงเขาลุงเลี้ยงน้ำนะคะลุงเลี้ยงน้ำ นี่โอ้ยได้วัดได้ธาตุด้วยได้ธาตุ
มารับฝ่ายผูกแขนมาลูกมาเออมาให้เพิ่นผูกแขนให้
โอ้ยได้ธาตุ ลุงเลี้ยงน้ำนะคะลุงเลี้ยงน้ำ
สำหรับเหรียญที่นี่ก็เป็นเหรียญที่พระธาตุพนมที่หลวงปู่ศิลานะครับเพิ่นปลุกเสกให้นะครับ
ไหนพ่อค้ายิ้มหรือเปล่า
บูชาเหรียญละร้อยนะครับเหรียญละร้อย
เพราะว่าตอนนี้กำลัง
สำหรับพี่น้องอยากได้ฝ่ายผูกแขนก็ให้
สามสหนี่นี่นี่สามสหาย
หลวงพ่อเพิ่นผูกให้นะครับหลวงพ่อเพิ่นผูกให้ไปทำบุญก็ได้เด้อ
สาม
พากันมาเอาบุญเอาทาน ได้บุญนำกันหลายๆพี่น้องชาว
อิสระด้วยอยู่ไหนอิสระอยู่นี่แล้วค่ะ
พุทธทั้งหลายที่มาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่ของงานแล้วนะครับ เป็นมื้อที่สี่ พี่น้องก็ส่วนมากก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอากาศก็ลมว่อยๆบ่ร้อนปานใดเนาะ อากาศดี